สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมีนในปี 2567 คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่เราจะมาดูดวงดูภาพรวมในปี 2567 กัน เป็นการอ่านที่ภาพรวมอ่านที่ดาวจรเท่านั้นนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะสำหรับผู้ที่เกิดราศีมีน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาจนถึง 12 เมษาแต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลักษณ์อยู่ที่มีนจะดูได้ตรงกว่านะ ในปี 2567 ตั้งแต่มกราถึงเมษา ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณยังอยู่ในภพการเงิน ส่งผลให้คุณก็ยังมุ่งมั่นโฟกัสอยู่ในเรื่องของการหาเงิน มีโอกาสดีๆในเรื่องการเงินเข้ามา วันที่ 30 เมษาดาวพฤหัสดาวประจำตัวเข้าภพสหัสถะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตบางอย่าง เช่นเปลี่ยนสังคม เปลี่ยนสภาพแวดล้อม ย้ายบ้าน เปลี่ยนงาน บางคนเป็นดวงชีพจรลงเท้า อยู่ไม่ติดที่ ต้องมีการเดินทางบ่อยทั้งระยะใกล้และระยะไกล มีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ข้อที่ชาวลัคนาราศีมีนยังต้องระวังคือราหูที่ยังทับลัคคุณอยู่ ราหูเป็นดาวลุ่มหลงมัวเมา ทำให้คุณมักจะตัดสินใจอะไรผิดพลาดหรือใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ จะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรดูมันยังมึนๆอื่นๆไม่แจ่มใสเท่าที่ควร ในด้านการงานดาวพฤหัสอยู่ในเรือนศุกร์ในภพสหัชชะ เป็นดาวคู่ทรัพย์คู่โชคนะ จะทำให้คุณหาเงินได้มากขึ้น แต่งานที่อยู่นิ่งๆ งานที่อยู่กับที่จะไม่ก่อให้เกิดผลดีคุณต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบงาน ต้องมีการวิ่งเต้นติดต่อเจรจาจึงเกิดความสำเร็จ งานขายเซลล์ นักการตลาด การเป็นตัวกลางในหน้าตัวแทนจะประสบความสำเร็จมาก ยิ่งงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ สินค้าส่งออกนำเข้าจะมีโอกาสร่ำรวย การเข้าสังคม การพบปะผู้คนจะนำมาซึ่งผลประโยชน์ ทำให้คุณไปต่อยอดทางธุรกิจการงานของคุณได้มีโอกาสที่คุณจะได้เจอเพื่อนเก่าเพื่อนสนิทที่ห่างหายกันไปไม่ได้เจอกันมานานๆแล้ว เพื่อนจะแนะนำเรื่องธุรกิจการงานหรือแนะนำช่องทางในการหาเงินมาให้ ราหูเจ้าเรือนวินาศที่ยังทับลักคุณอยู่ มันทำให้คุณอยากอยู่เงียบๆคนเดียวไม่ค่อยอยากยุ่งกับใคร จะพูดทีนึงกลัวดอกพิกุลจะร่วง แต่ปีนี้คุณจะทำแบบนั้นไม่ได้นะคุณต้องออกพบปะผู้คนต้องเข้าสังคมให้มากขึ้น ต้อง Open Mind รับมุมมองใหม่ๆ แล้วตัวคุณไปอยู่ในภพสหัชชะด้วย ถ้าคุณอยู่นิ่งๆชีวิตคุณจะนิ่งตามนะ ในด้านการเงิน ชาวราศีมีนเป็นอีกหนึ่งราศีที่คุณจะหาเงินได้เยอะเพราะดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเดินเร็ว ตั้งแต่ต้นปีแล้วเดินเร็วไปประมาณ 7-8 เดือนเลย ทำให้คุณหยิบจับอะไรมันได้เงินเร็วหาเงินได้มากขึ้น ได้เงินจากทางไกล ได้เงินจากต่างประเทศ ได้เงินจากการค้าขายออนไลน์ ได้เงินที่อยู่นอกเหนือความคาดหมาย ไม่คิดว่าจะได้เงินก้อนนี้คุณก็ได้ แต่จะเป็นการได้เงินที่มาจากการงานเป็นส่วนใหญ่นะ ต้องเหนื่อยต้องลงมือทำถึงจะได้เงิน พูดถึงโชคลาภลอยการเสี่ยงโชคก็พอมีอยู่บ้าง แต่ว่าอย่าไปทุ่มทุนมากนัก การลงทุนเล่นหุ้นเสี่ยงโชคต่างๆ ต้องรอบคอบระมัดระวัง ในด้านค่าใช้จ่ายเนี่ย คือเรื่องรายรับเนี่ยไม่ห่วงคุณหาเงินได้เยอะหาเงินได้มาก แต่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะมีมากเหมือนกัน โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่มันอยู่นอกเหนือการใช้ชีวิตประจำวันของคุณมันจะมีเข้ามาเสมอๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารเรื่องบ้านเรื่องรถอะไรก็แล้วแต่บริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีด้วย ในด้านความรัก ด้วยอิทธิพลของดาวราหูที่ยังทับลัคชาวลัคนาราศีมีนอยู่ ส่งผลให้คุณยังมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องชีวิตรักเปลี่ยนแปลงเรื่องคู่ได้อยู่ คนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้ว ถ้าคุณไม่มีปัญหาระหองระแหงต่อกันนะ คุณก็ค่อยๆถ้อยทีถ้อยอาศัยรักษาความสัมพันธ์กันไป ส่วนคู่ที่มีปัญหายืดเยื้อกันมานาน ทะเลาะกันบ่อยมาก เพราะราหูเล็งที่ภพปัตตนิเนี่ย เจ้าเรือนปัตตนิคือพุธ ราหูกับพุธเป็นคู่หมากัด ถ้าคุณทะเลาะกันวุ่นวายขายปลาช่อนตลอดทั้งปี มันจะถึงจุดที่คุณเบื่อหน่ายหมดความอดทนแล้วก็ตัดสินใจจบความสัมพันธ์ไปกันคนละทิศคนละทาง คนที่คบหากันมานานๆในปี 2567 เป็นปีที่คุณต้องประคับประคองความรักความสัมพันธ์ของคุณให้ผ่านไปให้ได้ เพราะมันยังมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ คุณอาจจะไปเจอรักแทรกรักซ้อน ไม่ว่าคุณจะซ้อนเขาหรือเขาจะซ้อนคุณ แต่ว่าถ้าคุณจับมือกันแล้วผ่านปี 2567 ไปได้ มีโอกาสที่เขาหรือเธอคนนั้นจะกลายเป็นคู่ของคุณ เป็นคนที่ใช่ของคุณ ส่วนคนโสด บางคนนี่ไม่เคยสนใจเรื่องความรักเลยนะ คือฉันอยู่ของฉันได้ แต่พอราหูทับลัค มันทำให้คุณอยากที่จะมีคู่ อยากที่จะมีความรักเหมือนคนอื่นเขาบ้าง เรียกว่าอยากทำให้จิตใจกระชุ่มกระชวยขึ้นบ้าง มีโอกาสที่คุณจะได้พบเจอความรักโดยบังเอิญ แต่ ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะดำเนินไปอย่างรวดเร็วมาก โดยเฉพาะคุณสาวๆคุณต้องระวังความรักความสัมพันธ์แบบปุ๊บปั๊บฉับไว คือถ้ามันคบกันได้ยืดยาวมันก็โอเค แต่ถ้ามันคบกันไม่ยืดยาวแล้วคุณผู้หญิงค่อนข้างเสียเปรียบ คนที่หัวโบราณคุณอาจจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ลำบาก ก็ฝากเตือนเอาไว้ ในปี 2567 เรื่องงานเรื่องเงินของคุณเป็นเรื่องที่น่าโฟกัส นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนในปี 2567 ขอให้คุณมีความสุขมากๆตลอดทั้งปีใหม่เลย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า